สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้มา บ่าวบอยมานั่งคุยกับพี่น้องนะครับ บ่าวบอยมา นั่งฝองงัวครับผมบ่ได้เฮ็ดหยังครับ หลังจากเกี่ยวขอแล้วเมื่อเช้านี้ครับ บอยสิพาย่างไปเบิ่งงัวครับผมพี่น้อง นิดหน่อยงัวสามสี่ตัวกวนกันอยู่นี่แหล้วครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับขอบคุณแม่ๆขอบคุณ สำหรับการติดตามครับทั้งเก่าและใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดปัจจุบันนะครับผมที่ให้ความหักความแพงครับกับลูกหลานครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนะครับผมพี่น้องแล้วก็ ทีมงานลูกหลานกระท่อมน้อยสามหลังนะครับ พี่เฮาดินที่อีสานแล้วก็ น้องเมฆน้องไอนะครับ สาวเมฆอีสานพะเลาะนะครับผมแล้วก็บ่าวแต้มบ่าวแต้ม อ่าบอกว่าสิมาทหารตั้งแต่สิ้นเดือนครับยังบ่เห็นมาอยู่ครับผมพี่น้อง สงสัยไปเลาะอยู่บ้านผู้สาวอยู่ครับผม บรรยากาศดีๆครับยามมื้อแลงครับผมพี่น้อง พี่น้องมีอันใดกะสอบถาม บ่าวบอยมาได้เด้อครับผม คอมเมนต์มา อาถามไทย เกี่ยวกับบ่าวบอยได้นะครับ กะสิกลับไปตอบคอมเมนต์พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนแล้วครับผมพี่น้องครับ บ่ค่อยสำบายปานใดครับผมพี่น้อง ก็ มีครั้งนี้ที่บ่าวบอยนะครับมานั่งแล้วก็ บอกกับพี่น้องแบบนี้นะครับ ปกติก็บ่ได้นั่งหน้าจอโทรศัพท์โดนปานนี้นะครับเพราะว่ากับ กับบ่ค่อยนี่ปานใดครับก็เขินๆกล้องแหน่จักหน่อยนะครับ สิพา เดี๋ยวบ่าวบอยสิพาไปเบิ่ง งัวหน่อย อีกับปุกลุกนะครับผม ไปเบิ่งกันครับ เล็มเล็มเล็ม ตัวหน่อยก็มูหลอดก็มู จักทองแท้หรือทองเทียมบุครับผมพี่น้อง <laughs> ปุกลุกแหน แขวเหียนเหียน แขวเหียนแหนแหนหญ้า หญ้าเอียงก็พี่น้องเขาเอิ้นหญ้า หญ้าตีนกาบ่ครับหรือหญ้าเอียงครับผมพี่น้อง พี่น้องรู้จักชื่อบ่ครับผมบ่าวบอยก็ลืมชื่อแล้วครับนี่ พอกับง้อแม่เพิ่นก็ให้น้องเมฆกับน้องไอดูแลเอาครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งงัวหน่อยครับงัวพี่หดินครับผม อันนี้ ก็เป็นงัว ลูกงัวตัวเมื่อกี้ครับ มากวนแต่หมูครับผมพี่น้อง กวนแต่หมูงัวหน่อยมันกำลังดื้อครับ งัวหน่อยกำลังดื้อ ครับงัวพี่ห้อยดินครับ อันนั้นก็จักติดบ่ติดแล้วครับผมพี่น้องเบิ่งยากซ่อมยากครับพี่น้องเอ้ย งัวหน่อยกะไลโค้มงัวงัว สาวเห็ดเผิงนี่กะไลเคิบโค้มงัวหน่อย เดี๋ยวสิใหญ่ งัวตัวนี้ขึ้นไปไว้น้ำ กระปุกลกกันครับผมแล้วใหญ่เพิ่นไหม อยู่น้ำกันนี่แหละครับผมพี่น้อง อันนั้นก็บ่ถือหมูได้ครับน้อยๆนะครับผม ไล่ส้นแต่หมูเป็นตัวน้อยๆติดจอยติดเตี้ยซะละ นะ แพงแพงให้เขาไก่ในกับไรเด้พี่น้อง งัวหน่อยก็เหมือนพวกงัวหน่อย อย่ากวนกัน มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายเด้อครับ แม่แม่จ๋า เอฟ ซี ทุกคนครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่าวบอยกะพาพี่น้อง มาเลาะเบิ่งทงเบิ่งทานะครับ ล้อมเขาอันนี้อันนี้เป็นล้อมข้าวเหนียวครับกำลังเกี่ยวข้าวเจ้าอยู่ครับผมพี่น้อง ล้อมข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว เหลือข้าวเจ้าครับข้าวเจ้าเพิ่งเกี่ยวมือเช้านี่นะครับ ไปแม่ หากินยาไป ว่างๆก็มานั่งเลี้ยงงัว เว้า คุยและทักทายกันได้เด้อครับผมพี่น้องกับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ <laughs> มี มีหนังแต่บ่มีเนื้อพี่น้อง แม่นอยู่บ่สาวกระปุกลูก มีเนื้อบ่ อืม เหียนเป็นตาเสียบ พี่น้องคอมเมนต์มาทักทายกันได้ด้วยครับกับบ่าวบอยครับ ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานครับเป็นน้องเป็นนุ่ง พี่ๆน้าๆเป็นลูกเป็นหลานพ่อพ่อแม่แม่นะครับอีกผู้หนึ่งเนี่ยก็เด้อครับผมพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนี่ด้วยครับ อยากใส่ชีวิตอยู่แบบนี้ อายุก็หลายแล้วล่ะครับผมพี่น้องไปอยากไปเฮ็ด แต่ก่อนก็บ่าวบอยก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน อยู่กรุงเทพแต่ว่าก็ได้กลับมาอยู่บ้านหลายปีนะครับก็ จังไดล่ะพี่น้องก็ถือว่าอยู่อยู่โตเติบนึงนะครับเพราะว่าออกบ่าวบอยก็เรียนจบอยู่ อ๋อเรียนจบม หกนะครับเรียนจบม หกก็ ไปทำงานอยู่กรุงเทพนะครับก็หลายปีนะครับ อยากกลับมาอยู่บ้านนะครับ บ้านเกิดของบ่าวบอยก็ เป็นคนอำเภอชุมแพครับ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น บ้านโคกม่วงตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้องไปกะ แวะไปถามไทย แวะเข้าไปเล่นกินข้าวกินน้ำครับแม่กับพ่อบ่าวบอยเด้อครับ เพราะว่าพ่อกับแม่บ่าวบอยก็เป็น คนที่ ใจดีครับ ถ้าไปก็บอกว่า อ่าพี่น้องเป็น เอฟ ซี ของ ลูกหลานเด้อก็ บอกแม่ไปแล้วก็แม่ก็สิต้อนรับเป็นอย่างดีครับผม แดดกำลังส่องตาครับผมพี่น้อง ที่บ่าวบอยมาอยู่อุบลนะครับอยู่อุบลกะ ได้โอ้หลายปีครับ เกือบยี่สิบปีได้แล้วครับบางคนพี่น้องอาจจะอยากรู้ว่าบ่าวบอยมามาอยู่อุบลเพราะ เพราะใดเพราะเหตุใดนะครับ บ่าวบอยกะมาตอนแรกก็มาเปิดอยู่ร้านเสริมสวยนะครับตอนแรกบ่าวบอยมามาเฮ็ดงานเกี่ยวกับอ่าเสียงตามสายไร้สายนะครับ เฮ็ดงานเกี่ยวกับอ่ารับเหมาเสียงตามสายไร้สาย อ่าเกี่ยวกับหอกระจายข่าวติดตั้งลำโพงตามอบต.ตามเทศบาลจังซี่นะครับ บัดนี้ก็ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็มา เปิดร้านเสริมสวยกับอ้ายนะครับร้านเสริมสวยร้านตัดผมนะครับผมพี่น้อง ร้านตัดผมกับพี่ดินร้านตัดผมกับพี่ดินแล้วก็มา อ่า รับ นู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับแล้วก็มามาเรียนล่ำแต่ว่าพี่ดินเนี่ยก็เปิดร้านเสริมเอ่อเปิดร้านตัดผมนำแล้วก็เรียนล่ำไปนำบัดนี้บ่าวบอยก็ ก็ได้มาเรียนลำตอนแรก แม่เพิ่นสิส่งบ่าวบอยเรียนเรียนลำจากขอนแก่นนะครับจากแม่ราตรีศรีวิไลนะครับ เพราะว่าตอนนั้นบ่าวบอยอยู่ขอนแก่นเราบัดนี้บ่าวบอยก็เลยได้มาอยู่นี่เพิ่นก็เลยได้ให้เรียนลำกับอ้ายนะครับกับพี่ดินก็เลยได้มาอยู่นี่ก็ออกการออกงานก็รับงานก็ อยู่แถวอุบลนะครับก็หลายปีนะครับผมพี่น้อง ช่วงนี้ก็ บ่ค่อยได้ รับงานตั้งแต่โควิดมาสามปีนะครับก็บ่าวบอยก็บ่บ่ค่อยอยากไปไสแล้วครับผมตั้งแต่ติดโควิดถึงยกเลิกงานก็ ก็เลยอยากหันเหมามาเฮ็ดเกี่ยวกับ YouTube นะครับ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับแดดแห้งแล้วครับผมพี่น้อง ก็ได้ มาเรียนร้องเรียนรำอยู่นี่แล้วก็ เฮ็ดงานไปนำครับเฮ็ดตัดผมตัดหยังไปนำนะครับก็หลังจากหันกะ บ่มีเวลานะครับบ่มีเวลาหลังจากที่เฮามาเฮ็ดเกี่ยวกับ อ่าหมอลงหมอลำเราก็บ่บ่ค่อยมีเวลาเปิดร้านก็เลยพากันแล้วก็พ่อกับแม่ก็อยู่ทางอุบลนี่ก็ พ่อกับแม่พี่ดินนะครับก็บ่ค่อยสำบายนำเพราะว่าเพิ่นก็อายุหลายนะครับอายุหลาย ก็จนถึงฮอดปัจจุบันนี้ก็ เพิ่นก็ได้มาพ่อก็ป่วยแล้วก็เสียไปนะครับก็เหลือแต่คุณยายทองครับคุณยายทองก็อายุเจ็ดสิบ ที่เจ็ดสิบห้าปีนะครับ เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดนะครับผมพี่น้องก็ ก็ที่เหลือซ้ำซ้ำพี่ดินเป็นเสาหลักนะครับตอนนี้ พี่ดินเป็นเสาหลักก็น้องเมฆ บ่าวบอยมาอยู่นี่ตั้งแต่น้องเมฆยังบ่ทันได้เข้าโรงเรียนยังน้อยๆอยู่ครับยังน้อยๆนะครับ ได้มาอยู่กับพี่ดินแล้วก็ มา ก็อยู่นี่ก็เป็นญาติพี่น้องกันนะครับเป็น เป็นพี่น้องครับเป็นญาติกันเลยนะครับผม ได้ได้มาอยู่นี่นะครับพ่อกับแม่บ่าวบอยก็ บางเทื่อก็บ่าวบอยก็ไปปีละสองเทื่อ บางเทื่อก็ปีละเทื่อนะครับแล้วแต่โอกาสนะครับช่วงช่วงที่บ่าวบอยรับงานนะครับ บ่าวบอยรับงาน ช่วงที่โควิดตอนแรกว่าบอยว่า โควิดเข้ามาปีปีแรกสองปีบ่าวบอยว่าสิกลับบ้านแม่เพิ่นบ่ให้กลับ มันบอกว่า กลับมาก็ได้มากักโต ได้มากักโตได้มาอิหยังก็ยากก็บ่ออกบ่ได้ออกไปไสคือเก่าจังซี่นะครับผมเพราะว่าการเดินทางเนาะพี่น้อง ก็ยากนำ ก็มื้อนี้ก็บ่าวบอยก็ตั้งใจมา คุยกับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่ๆน้าๆพ่อแม่นะครับทุกผู้ทุกคนครับ จังไดก็ฝากติดตามให้กำลังใจลูกหลานนี้ด้วยครับเรื่องเล่ามันกะเป็นเรื่องเล่าที่ ยาวนะครับผมพี่น้องเว้ามื้อนี้ก็บ่หมดนะครับผม ก็ คนเฮามันกะ หลายเรื่องหลายหลายอย่างนะครับ ที่ผ่านมานะครับทั้งดีทั้งบ่ดีนะครับหลายๆอันหลายๆอย่าง ก็เฮาก็บ่เอามา บ่บ่บ่อยบ่อยากเอามาเว้ามาคิดอีกนะครับผมพี่น้องก็ขอแค่กำลังใจจากพี่จากน้อง มอบให้บ่าวบอยคนละหนึ่งดวงหนึ่งกำลังใจก็พอครับผมพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับสำหรับพี่เมียเอาไว้สักมีสักวันครับ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ